สวัสดีครับวันนี้อยู่กันในเกม ที เอฟ ที นะฮะ Teamfight Tactics ก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเซต ห้าจุดห้า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่สี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัปเดตไปสู่เซต หก และก็เดี๋ยวผมมีคิวลงเบเดนโซต่ออีกนะครับ ค่ายเดียวกันเนาะกาลิน่านะครับอ่ะวันนี้ฮะมาลองดูฮะว่าจะจบด้วยทีมอะไร มาดูไอเทมรอบแรกครับ โอ้โห รัตติการน่ะรัตติการมายาโสมานะฮะมีเอท็อกมาเมื่อกี้ดึงมาก็ไปกองทหารได้ขั้นหนึ่งนะครับ ลงไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวในรอบนี้ครับ ไม่ขาวก็แดง เน้นๆหยิบมาเป็นสีขาวดีกว่านะฮะ มีไอริเลียเป็นกองทหารอยู่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไอเทมมาเป็นเสื้อเกราะฮะ พร้อมกับไอริเลียเนี่ยมันก็ปะทะคู่กับ Lee Sin ได้เหมือนกันนะฮะ เรามีเป็นโอลาฟอีกแล้วด้วยนะอ่ะไปก่อนแล้วกันฮะ รัตติการขั้นหนึ่งมีวลาดมา มีเซนด้ามา เคนเนนก็ปะทะ อ่า เดี๋ยวเอาตัวใกล้สองดาวก่อนแล้วกันนะฮะ ไอเทมออกมาเป็นธนูครับ เหมือนว่าเคนเนนจะไม่ได้หยิบนะฮะ งั้นก็หยิบวลาดมาฮะ เผื่อไปทางรัตติการ ซินด้ามาอีกตัวนึงครับ โอเค บรรเทาก็ได้นะ ผู้พิทักษ์ก็ได้ รัตติการกองทหารอะไรก็ได้ได้เต็มไปหมดเลยเลย คู่แรกนี่เองครับ ก็เจอกับหวนคืนฮะ โอ้โห มิดฟอร์จูนสองตัว ใกล้สองดาวแล้วเนี่ย ดาวหน้ามาเป็นแค่ป๊อปปี้ครับ แทงได้ไม่นานฮะ มิดฟอร์จูน skill มา damage ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ รอบนี้ชนะไปฮะ อ่ะ ไอเทมครับ เรามีผ้าคลุมแล้วนะฮะ ผมเอามาเป็นน้ำตาก็แล้วกัน และเอท็อกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ วาลัสก็มา ก็บรรเทาได้อีกอะ รอบนี้ครับเราเจอกับผู้พิทักษ์ฮะ ก็จะมีเป็นเพรสมาแทงผู้พิทักษ์นี้เปิดมาแล้วนะฮะสองดาวไม่มีสักตัวเหมือนกันนะ แต่เรามีเป็นตัวสามบาทสองตัว รัตติการขั้นหนึ่งกับกองทหารที่ตีแล้วก็ดูดเลือดได้นิดหน่อยฮะเวลาใช้ skill และก็ดูเหมือนว่าจะได้อยู่นะฮะ เก็บชัยชนะได้อยู่ครับ อ่ะมีเป็นเซนน่าฮะสองดาว รอบนี้ลงตัวที่สี่พอดีนะฮะวลาดมาอีกตัวนึงครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอยากจะไปทางยาโซเนาะไหนๆก็มาเร็วไปทางรัตติการกองทหารนะฮะน่าสนใจเลยแต่ต้องรอดูกันอีกทีฮะว่าจะได้ไปหรือเปล่าครับอยากขายเอาเงินมา ทำดอกเบี้ยสักหน่อยแต่เหมือนว่าจะไม่พอนะนอกจากว่าเราจะขายวลาดทิ้งไปไว้ค่อยทำก็ได้นะฮะ อ่ะขาดสองบาทครับทิศน่าน่าจะไม่ได้เล่นหรือว่าถ้าเล่นผมว่าไม่เล่นดีกว่า <laughs> รอบนี้ฮะเจอกับมังกรเปิดภาษามังกรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมีแอสมาเป็นตัวสามบาทครับมาพร้อมกับภาษานักสู้ขั้นหนึ่งนะเซนน่าเราสองดาวตัวต่อไปถ้าลงเป็นผู้พิทักษ์ก็ได้เปิดภาษานะครับอยากได้อาริเลียฮะถ้าได้อาริเลียมาแทนเอท็อกเนี่ยโอเคเลยนะฮะได้กองทหารขั้นหนึ่งได้ผู้พิทักษ์ขั้นหนึ่งกับรัตติการอีกขั้นหนึ่ง ชนะยิงยาวแบบนี้ครับไม่ได้เลือกไอเทมแน่นอนนะฮะอยู่คู่สุดท้ายเลยนะ และไอเทมที่เหลืออยู่ครับอยากได้หมัดแต่ไม่ได้ครับ เอาเป็นธนูก็ได้ฮะจริงๆธนูที่บ้านก็มีแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็มีโอลาฟมาอีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าเอเรียมาตอนนี้เรามี Lee Sin ตัวต่อไปลงโอลาฟลงไปก็ได้ปะทะอีกขั้นหนึ่งด้วยนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าตอนนี้เก็บเงินดีกว่า มากันที่รอบที่ สองขีดห้า ครับก็เป็นผสานมังกรอีกทีมหนึ่งนะฮะซิกสองดาวมีผสานเสริมเวทอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะแอสนี่ก็ใส่เป็นไอเทมกุดสู่มาแล้วฮะยาโสของเราเหมือนว่าจะดูดเลือดกลับมาไม่ทันนะครับแต่ก็ได้ก่อรัติการช่วยไว้ฮะเหมือนว่าจะชนะเนาะผมดึงตัวเลยดีกว่าฮะโอลาฟครับอ้าวแพ้ เออว่าจะได้สองบาทดอกเบี้ยไม่ได้เหลือหนึ่งบาทดึงมาทำมะเขืออะไรและก็ขายไม่ทันด้วยฮะอ่ะไม่เป็นไรโอลาฟขึ้นมาเป็นสองดาวลงไป แทนเอทร็อกก็ได้นะครับก่อนหารหายไปนะเน้นตัวสองดาวเนี่ยฮะถ้ามีอาเรียนี่คือลงตัวเลยแต่มันไม่มีไง รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะโอลาฟเหมือนกันนะครับและก็มีเป็นนิดาลี่ฮะไอเทมน่าจะมาจากวงล้อครับซึ่งผมเอากองทหารออกไปนะฮะยาโสจะดูดเลือดไม่ได้ครับมีแต่โอลาฟฮะที่สองดาวดูดเลือดได้จาก passive ของตัวเองและก็ดูเหมือนว่าจะ work อยู่ฮะใช้ได้อยู่ชนะไป เอทรอกครับขึ้นเป็นสองดาวฮะกลับไปเหมือนเดิม <laughs> ให้มีกองทหารเหมือนเดิมและก็ ลังเลเลยว่าจะไปทางไหนดี ตัวบรรเทาก็ดองมาเต็มเลยนะครับตัวสองดาวก็มีผู้พิทักษ์ฮะซึ่งผู้พิทักษ์ก็มีคนเล่นนะฮะกองทหารก็มีแค่เนี่ยฮะมีแค่นี้เอง <laughs> ผมตัดสินใจแล้วฮะก็คือจะไม่ไปทางผู้พิทักษ์นะครับตอนนี้ได้มาเป็นไลเว่นอีกตัวหนึ่งนะฮะกองทหารอีกตัวหนึ่งโอเคตัวที่สามแล้วก็เก็บดอกเบี้ยได้สามบาทนะฮะเก็บเงินได้สามสิบ และในรอบนี้ไลเว่นมาอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โห โอเคผมเคลียร์ตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเผื่อว่าจะได้เก็บดอกเบี้ยไปถึงสี่สิบนะครับเอท็อกอีกตัวหนึ่งวาลัสน่าจะไม่ได้เล่นนะว่าผมขายทิ้งดีกว่านะฮะบรรเทาไม่เล่นเซนนาก็ช่างมันนะฮะขอดอกเบี้ยหน่อย คือถ้าไปบรรเทาก็อาจจะหยิบตัวแท้งมายืนด้านหน้าฮะแต่ถ้าใจจริงเนี่ยอยากจะไปทางรัติการมากกว่านะให้ยาสุโอะครับให้กับ Lee Sin ด้วยนะฮะมาเป็นตัวแท้งนะครับผสานสำรองอ่ะรอบนี้ครับไม่ไหวฮะสองดาวด้านหลังก็ตีฟรีมากเลยมีไอเทมด้วยนะฮะแพ้ไป เป็นไปได้นะคาริสตานี่ไม่มาสักตัวเลยนะฮะคือถ้ามาเนี่ยผมไปกองทหารสี่ได้ละแต่นี่คือไม่มาเลยนะฮะไอริเลียก็เช่นกันนะครับมาแต่ตัวสามบาทฮะสองตัวมีไลเว่นนะฮะรอขึ้นสองดาวโอนี่ก็รอต่อไปนะครับ รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะมีเป็น assassin อยู่ขั้นหนึ่งครับมาพร้อมกับรัตติการและก็เหมือนว่าจะมีทวงแค้นแล้วด้วยนะเลเวลก็จะเป็นเลเวลหกครับเรียกเดซี่มาช่วยโจมตีอีกนะฮะเหมือนว่าไม่ไหวฮะแพ้ไป โอ้โหไม่บานเลยนะฮะตัวกองทหารตัวที่สี่ของเราตอนนี้ฮะลีโอน่าขึ้นเป็นสองดาวนะครับเอาลงไปแท้งดีไหม ผมว่าโอลาฟน่าจะดีกว่าได้ damage มากกว่านะฮะจัดตัวไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเนี่ย กองทหารตัวที่สี่หายากเย็นจริงๆนะครับไม่รู้จะไปยังไงต่อฮะค่อนข้างเริ่มจะตันแล้วนะครับอ่ะรอบนี้ฮะมีเป็นเจ้าลกครับพร้อมกับมีเสริมเวทอยู่ขั้นหนึ่งฮะด้านหน้าก็จะมีเฮคาริมมาแทนนะฮะและยาโสของเราก็ไม่ไหวฮะแตกพ่ายไปไอเทมยังไม่ได้ใส่ให้ฮะรอดูไอเทมแสงอยู่ซึ่งในตอนนี้ก็จะเหลือแต่ตัวที่ดูดเลือดได้ฮะทั้งเอทอกทั้งโอลาฟนะครับโอลาฟนี่ยังตีไม่เร็วมากมายต้องรอให้ เอช พี เหลือน้อยฮะและก็ไม่ทันครับแตกไป ตอนนี้ผมได้แค่ไอเทมเพิ่มระยะนะฮะที่มันพอที่จะไปคู่กับกองทหารของเราได้นะนอกนั้นก็คือยังไม่ค่อยมีอะไรเลยและถ้าเราจะเน้นโอเนี่ยก็น่าจะต้องไปทางคาถาแล้วกันนะฮะ มีแต่คาถาฮะยังไม่มีถุงมือฮะทำ Jewel Gauntlet ไม่ได้ครับตอนนี้ฮะมี Lee Sin มาตัวหนึ่งฮะคาริสตาเพิ่งจะมาอ่ะกองทหารขั้นสองไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไม่น่ารีบขายโอลาฟเลย <laughs> เลยลงวลาดไปแก้ขัดเลยนะฮะเพราะว่าขึ้นเลเวลตอนนี้เป็นเลเวลหกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มหาตัวสามบาทมาใช้ครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรฮะมีเป็นนักสู้แล้วก็มีคาม่ามาแล้วนะครับแนวหน้าของเราเหลือแค่เอท็อกตัวสุดท้ายครับวลาดก็ตัวหนึ่งดาวทำอะไรได้ไม่มากครับเหมือนว่าไม่รอดฮะ อ่ะมาดูไอเทมแสงครับโอ้โหค่อนข้างเหมาะกับทีมกองทหารของเราพอสมควรเลยนะฮะมีทั้งเพิ่มระยะมีทั้ง Infinity Edge Blue Buff นี่คือน่าจะช่างมันนะฮะแล้วก็ไอเทมดูดเลือด Bloodthirster ผมว่าเอา damage ดีกว่านะฮะก็เป็น Infinity Edge มาเพิ่มอัตรา Critical นะครับและถ้าคริเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะก็จะไปรวมเป็น crit damage เลยนะครับอ่ะถ้าจะหยิบให้โอเนี่ยมันน่าจะต้องมี Jewel Gauntlet อีกสักอันหนึ่งครับขาดถุงมือฮะเดี๋ยวดองไว้ก่อนไม่แน่ใจว่าโอจะปั้นได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะข้ามไปดราเวนเลย เพราะงั้นผมจะยังไม่ใส่ให้ก็แล้วกันนะครับเจ็ดสิบแต้มน่าจะพอแพ้ได้เยอะอยู่นะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับมังกรครับมีเป็นเกลียดชังตามคาดครับแพ้ฮะไอเทมยังไม่ใส่สักชิ้นหนึ่งเลย กลัวว่าจะใส่ให้แล้วดาเว่นออกมานะฮะแล้วก็ต้องขายโอที่มันมีอยู่ตัวเดียวอีก <laughs> มันน่าเสียดายเดี๋ยวรอทนทนอีกสักนิดหนึ่งฮะรอบนี้ฮะเราได้ เซจูนี่มาฮะเดี๋ยวว่าจะลงเป็นตัวต่อไปเป็นรัติการขั้นสอง ขอถุงมือสักอันหนึ่งครับผมจะใส่ให้เลยนะฮะคือถ้าไม่มีถุงมือเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยฮะแล้วก็ไม่มีฮะไม่มีถุงมือโอ้โห ได้มาเป็นเสื้ออีกตัวฮะกับเข็มขัดและก็น้ำตานะ ไปไม่ถูกเลยครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ใส่เทมมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บแล้วเพราะว่าทุกทีมเขาเริ่มใส่เทมกันละอ่ะเดี๋ยวเราลงเลเวลสักนิดนึงฮะซึ่งเดี๋ยวเอาไอเทมที่พอจะเป็นไปได้หน่อยก็น่าจะเป็น Sunfire Cape แล้วกันอ่ะ Sunfire Cape อ่ะง่ายๆง่ายๆง่ายๆผมไม่ทำโบเลโรนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเอา Sunfire Cape ให้ Lee Sin ยืนได้นานๆนิดนึงฮะได้ burn ด้วยแล้วก็จริงๆเราใส่เทมเพิ่มระยะให้กับโอได้ก่อนเลยนะฮะหรือว่าบูบัฟก็ได้แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะปั้นโอไปได้ถึงแค่ไหนหรือว่าจะไปทางดาเวนดีนะครับรอบนี้ฮะก็เจอกับกองทหารฮะใช้เป็นโอเหมือนกันกองทหารขั้นสองฮะมีเป็นดาวติลุสสองดาวมาแทงด้านหน้านะครับคาริซาก็ไอเทมแบบจัดเต็มฮะตีฟรีๆด้านหลังเลยซึ่งฝั่งเราฮะ Lee Sin ยังไม่ตายครับเอ้ายังไงครับเนี่ยเลเวลเราเยอะกว่าด้วยละมั้งเราเจ็ดเขาห้าฮะเหมือนว่าพยายามสุ่มหาคาริสตาอยู่ฮะขาดอีกตัวสุดท้ายจะสามดาว ยังคงไม่มีถุงมือฮะโอเค ผมหยิบมาเป็นดาบดีกว่ามั้งได้โชจินได้เนี่ยฮะ Guardian Angel ตอนนี้เรามีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนะครับอ่ะไลเว่นฮะสองดาวอ่ากาลิโอขายทิ้งไปฮะไม่มีอัศวินผู้พิทักษ์ก็ไม่เล่นเร็วก็เอามาใช้ได้มาแท้งลงเป็นตัวต่อไป ได้ฐานม้าขั้นหนึ่งนะฮะแต่ให้แค่ตัวเองกับเซจูนี่ไม่คุ้มเท่าไหร่ มากันในรอบ สี่ขีดสอง ครับก็มีเป็นเวนสามดาวแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ไอเทมใส่ให้นะป๊อปปี้ก็สามดาวนะครับซึ่งใส่เป็นวอร์ม็อกกับกากอยฮะยืนได้นานพอสมควรครับฝั่งเราฮะไม่ไหวครับสามดาวสองตัวแบบนี้ฮะแพ้ไปไอเทมยังไม่ได้ใส่ให้เลย วลาดครับสองดาวนะฮะจริงๆก็น่าจะสองดาวนั้นแล้วแหละแต่ไม่ทำเองนะครับคิดว่าไม่น่าจะปั้นเท่าไหร่อะรอบนี้ฮะผมไปเวลแปดครับเพื่อที่จะสุ่มหาตัวสามบาทนะครับโอ้ยน็อกเทิร์นสามตัวเลย Lee Sin ฮะมาสองตัวฮะแล้วก็มีเป็นอัลฟิลิออสครับเอาลงไปในรอบนี้เลยแล้วกันนะฮะซึ่งผมว่าเดี๋ยวผมสุ่มต่อฮะอยากได้เป็นนี่ไงโอฮะสองดาวนะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวเอาไอเทมเป็นเพิ่มระยะก่อนแล้วกันนะฮะใช้ได้อยู่ต่อไปก็ Jewel Gauntlet กับ Infinity Edge นะครับหรือไม่ก็นี่ก็ได้ฮะ Guardian Angel รอไม่ไหวแล้วใส่เลยแล้วกันนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะฮะตอนนี้โอมีไอเทมแล้วครับแต่ไอเทมเพิ่มระยะกับตายเกิดได้ผมว่าผมใส่ผิดไปหน่อยนะน่าจะอดใจอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า Infinity Edge ไอเทมชิ้นสุดท้ายครับมันอืมมันไม่เข้ากับโอเท่าไหร่ถ้าไม่มี Jewel Gauntlet นะฮะ ผมว่าใส่ผิดว่ะ fail เลย เวลามันบีบครับอยากรีบใส่ item ฮะ เลยไม่ได้คิดอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวเอามาเป็นถุงมือก่อนนะฮะผมจะทำ Jewel Gauntlet แต่ Infinity Edge มันจะค้างๆอยู่ให้ใครอะเนี่ยพลาดเลยครับไอเทมถอดก็ไม่มีนะฮะเอ่อจะขายก็เหลือแค่โอหนึ่งดาวเดี๋ยวต้องสุ่มหาโอใหม่วะ โอไม่มาครับ Lee Sin มาสองดาวสองตัวฮะหยิบมาไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวทำ Jewel Gauntlet ดูลองดูฮะไปแบบนี้จะได้เรื่องไหมซึ่งปกติเนี่ยโอจะเพิ่มระยะก็ถูกแล้ว Guardian Angel อาจจะไม่ต้องมีนะฮะใช้เป็นเร่ง damage หรือไม่ก็เร่ง mana ก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนเล่นนี่คือหัวมันคิดหลายๆอย่างครับแล้วก็ยัดยัดไปมึนๆไปหน่อยอะรอบนี้ฮะเจอกับมังกรครับมีเป็นเกลียดชังฮะมังกรทองมาแล้วนะฮะไข่สีทองแอสก็สามดาวครับโอของเราฮะตีเพิ่มระยะได้อยู่ฮะแต่มันอาจจะได้แรงกว่านี้ฮะตอนนี้คือ Guardian Angel ฮะตายเกิดมาก็ทำอะไรได้ไม่มากครับตายไปโอ้โหไม่คุ้มเลย Guardian Angel อาจจะต้องเก็บไว้ให้นู่นนะฮะให้เคลเลยนะครับอ่ะรอบนี้ฮะมีเป็นเวียโก้มานะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์มาให้เลือกก็ได้รัติการนะครับโอเครัติการหกไปก่อน ให้กับไลเว่นก็ได้ฮะไลเว่นได้กรอบป้องกันมาอีกนิดหนึ่ง ผมพยายามสุ่มหาโอกมาเป็นสองดาวอีกตัวหนึ่งครับแต่ไม่เจอฮะรอบนี้ฮะก็เจอกับกองทหารนะครับไอรีเลียไอเทมจัดเต็มครับเราไม่มีสักตัวฮะไอรีเลียคาริสตาก็สามดาวแล้วครับปาแบบฟรีๆเลยฮะไม่มีตัวล้วงเลยโอของเราฮะไปถึงคาริสตาได้แล้วครับยังไงฮะโอ้โห ได้อยู่ แต่มันได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ฮะถ้าได้ Infinity Edge อีกสักอันหนึ่งครับ damage น่าจะดีกว่านี้ฮะอ่ะตอนนี้ฮะเราเหลือโควต้าได้อีกตัวหนึ่งครับคิดว่าไปทางผสาน assassin ก็ได้ฮะเรามีเป็นเวียโก้คิดว่าลงเวียโก้ตัวต่อไปว่าหลาดอาจจะเปลี่ยนกับดาน่านะฮะ มาลองดูไอเทมครับมีแต่ตัวฮะไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ตัวอย่างเดียวฮะจะขายก็ขายไม่ได้ต้องเลือกไอเทมก่อนแล้วก็ไอเทมแสงได้มาเป็น Guardian Angel อีกแล้วนะครับอ่ะเซจูนี่สองดาวขายขายโอเคผมได้ Guardian Angel ให้กับเคลนะครับเคลอาจจะไปเปลี่ยนกับเอทร็อกเนาะอาจจะเล่นแค่นี้ฮะกองทหารสี่แล้วก็รัตติการหกนะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะ assassin สักขั้นหนึ่งครับให้กับเวียโก้ไม่ก็ไดอาน่าฮะซึ่งในตอนนี้ไดอาน่ามาแล้วฮะ ไดอาน่าใส่เป็น blue buff ก็ได้ฮะไม่ก็ให้เวียโก้ใส่ blue buff ก็ได้เหมือนกันนะฮะ blue buff ก็น่าจะเก็บไว้ให้สองตัวนี้ รอบนี้ครับเจอกับสามดาวสามตัวฮะมีเสริมเวทขั้นหนึ่งครับมีพลยิงขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็เจ้าลบขั้นหนึ่งป๊อปปี้เข้าไปแทงครับตายเกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเวนเหมือนว่าจะยิงกระจายได้แล้วนะซึ่งก็เรียบร้อยไปครับแดน่าไปล้วงครับแต่ damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะแพ้ไปสิบหกแต้มสุดท้ายแล้ว เรามาสุ่มกันดีกว่าฮะดูสภาพแล้วเนี่ยไม่น่าจะขึ้นไปถึงเวลเก้านะครับแต้มจะหมดแล้วฮะยาโซโอไมตัวนึงฮะผมขอยาโซโอสองดาวฮะจะเปลี่ยนไอเทมเลยครับแล้วก็ Lee Sin มาตอนนี้ดาเว่นไมตัวฮะเอ่อเอทรอกเอทรอกตอนนี้ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเอาดาเว่นมาแทนคาริซ่าก็แล้วกันนะฮะเอทอกสองดาวยังพอแทงได้ยืนได้นิดหน่อยครับอ่ะกองฐานสี่เหมือนเดิมฮะยาโซสองดาวครับเอาลงไปเปลี่ยนไอเทมไม่ทันงั้นยังไม่ลงแล้วกันโหหมดเร็วเหลือเกิน รอบนี้ครับมีเป็นลี้ลับฮะทวงแค้นแล้วก็นักสู้นะมาคู่กับเกวนครับเกวนยังไม่มีไอเทมฮะแต่ไอเทมไปอยู่ที่น็อกเทิร์นซะส่วนมากเลยนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ฟิดเดิลสติ๊กครับและในตอนนี้ครับน็อกเทิร์นโดนโอเก็บไปครับมีภาษาทวงแค้นฮะกลับมาเกิดใหม่ครับแต่ก็ตายอยู่ดีฮะโอเคโอ ไม่ได้เปลี่ยนไอเทมฮะแต่ก็ได้อยู่ Lee Sin ไปตัวนึงครับแล้วก็วอลลีแบร์ฮะไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอเทมให้โอก่อนนะฮะรีไอเทมใหม่เริ่มกันที่ Infinity Edge ครับแล้วก็ผมว่าผมทำ Blue Buff ดีกว่าฮะเอามาเร่ง mana ครับจะได้สับได้รัวๆสับได้รัวๆได้ดูดเลือดจากกองทหารฮะได้ตีเร็วจากกองทหารถ้ายืนได้ด้วยภาษาลัทธิการฮะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะส่วนไอเทมเพิ่มระยะครับเราโอนไปให้ดราเวนก็ได้ครับรวมทั้ง Guardian Angel ฮะตอนนี้ต้องไปเปไอเทมให้ตัวอื่นบ้างแล้วฮะจะรอแต่เคลไม่รู้เคลจะมาเมื่อไหร่ครับสิบหกแต้มแล้วฮะอย่างน้อยเรามี Guardian Angel แสงให้กับเคลนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับมังกรมาลองดูฮะโอจะโหดแค่ไหนฮะตอนนี้ใส่เป็นจีเวลกัตเต็ดนะฮะแล้วก็ Infinity Edge จับได้รัวๆเพราะว่ามีเป็น Blue Buff ฮะยืนได้จากรัตติการดูดิฮะโอ้โหฟันทีสับฟันทีสับฟันทีสับอื้อหือ ได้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  มากันที่วงล้อฮะผมคิดไม่ออกเลยครับตอนนี้ได้เลือกคู่แรกด้วยอะเอามาเป็น assassin แล้วกันคือบอกตามตรงอยากลงเวียโก้ในหัวผมคิดว่าผมจะขายไดอาน่านะฮะแต่ลืมไปว่าไดอาน่ารัตติการอ้าว <laughs> แล้วหยิบ assassin มาทำไมวะเนี่ยแล้วเวียโก้ก็คือมันก็เกินอยู่ฮะมึนเลยครับได้หยิบคู่แรกแบบเออยังไม่ได้เตรียมใจเลยอ่ะ อัฟเฟริออสสองดาวครับ เออทำอัฟเฟริออสดีไหมหรือว่ารัตติการเราจะเหลือแค่สี่ดีวะถ้าสี่โอจะยืนไหวไหมเนี่ย อ่ะผมทำไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสัญลักษณ์เราเอาให้ไลเว่นกันแล้วกันนะฮะให้ไลเว่นกระโดดเข้าไป stun ตัวด้านหลังแล้วกันนะฮะอ่ะไปคู่กับไดอาน่าเวียโก้ไปแทนไม่ได้เดี๋ยวรัตติการหายถ้าอยากจะลงเวียโก้ต้องลงเป็นตัวต่อไปนะฮะก็จะเป็นสาม assassin ซึ่งมันก็แหม่งแม่งหน่อยๆหรือว่าเราจะลงอย่างอื่นดีเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะผมเบอร์มากเลยครับหยิบมาทำไมไม่รู้อ่ะรอบนี้ฮะเจอกับลุงอรุณครับมีเป็นนักสู้แล้วก็คาม่าอยู่ในมุมตรงนู้นครับไลเว่นเข้าไปล้วงฮะเข้าไปตันเข้าไปตีได้อยู่นะฮะเรียบร้อยครับอุ้ยไลเว่นก็แรงอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีภาษา assassin ใช้ได้เลย ว่าอะไรเว้นงานดีเพราะงั้นฮะเวียโก้ไม่ต้องมีก็ได้เอ้าตอนนี้ครับ Lee Sin สามดาวครับแบบงงๆไม่ได้อยากให้มันสามดาวแต่ก็สามซึ่ง Guardian Angel ถ้าเราจะรอเคลไม่รู้เคลจะมาเมื่อไหร่วะจะให้ Lee Sin ไปตายเกิดเพราะว่าเป็นสามดาวก็ยังไงอยู่แต่มันก็คุ้มอยู่เพราะว่า Lee Sin ก็เดี๋ยวดูอีกทีดีกว่า งงไปหมดฮะมัวแต่รอตัวรอ item ถ้าเป็นโดต้าตลอดที่ผมจะยัดแบบไม่คิดเลยฮะมันถอดได้แบบฟรีๆอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับกองทหารครับก็จะมีเป็นผู้พิทักษ์อยู่ขั้นหนึ่งครับเหมือนว่าไลเว่นมือสังหารได้อยู่อ่ะโอ้โห damage คืออันดับสองเลยอ่ะขนาดมี item แค่ผสานเท่านั้นเองฮะ และ item รอบนี้ครับ Guardian Angel อันที่สามครับโอ้โหตายเกิดอะไรกันขนาดนี้ไป Lee Sin ใส่ไปเลยสีทองผมมีของให้เคลแล้วซึ่งใส่สีทองให้ Lee Sin ก็อาจจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าเวลากลับมาเกิดใหม่ครับ เอช พี มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและ Lee Sin เนี่ยสามดาวมีรัตติการก็ถึกอยู่เหมือนกันยื้อได้นานพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนเคลครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ฮะ <laughs> เออผมว่าผมจะรอลงเวลซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะลงเนี่ยก็คิดว่าเป็นวอลลีแบร์ฮะเอามาตันเลยแล้วกันฮะเวียโก้ไม่ชงไม่ใช้มาแล้วต้องการตัวทำจังหวะตัวแท้งดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอทอกออกไปครับแนวหน้าเราจะเหลือแค่สองตัว เห็นมีคนมาส่องก็โยกกันสักหน่อยอะรอบนี้ครับโยกไปทางซ้ายฮะแล้วก็เจอกับเกวนครับมีเป็นทวงแค้นกับนักสู้อยู่ขั้นหนึ่งฮะไดนาฝั่งเขา stun ครับไดนาฝั่งเราตันคืนครับได้เยอะด้วยนะฮะ Lee Sin ของเรายังอยู่ฮะ skill ก็โดนหลายตัวอยู่ส่วนดาเว่นครับตีโคตรฟรีฮะชนะไป อ่ะ item ครับผมว่าผมจะให้ Lee Sin อ่ะไหนๆก็สามดาวแล้วมี Guardian Angel นะครับให้ Jewel Gauntlet ก็ไม่เลวเพราะว่า Lee Sin skill ทีมันโดนหลายตัวหรือว่าจะเอาถึกดีวะไหนๆทำ Lee Sin มาสามดาวก็ไปถึกก็ดีเอาเน้น burn ก็ได้ แนวหน้าเรายิ่งน้อยๆอยู่ damage เรามีเป็นยาโซอยู่แล้วนะฮะก็ตัดสินใจหยิบมาเป็นสายถึกแล้วกันนะฮะเลือกมาเป็น Dragon Claw ฮะเพิ่มต้านเวทครับแล้วก็สะท้อนกลับได้ด้วยฮะถ้าศัตรูยิงเวทมาตอนนี้ฮะไลเว่นสองดาวสองตัวฮะถ้าสามดาวจะยิ้มเลยนะฮะ โยกไปทางขวาเจอทีมทางซ้ายเอ๊ะยังไงครับ <laughs> รอบนี้ฮะเจอกับกองทหารฮะสามดาวสามตัวคาริสตาตีฟรีด้านหลังครับแอซินโดดไปผิดฝั่งฮะแววแพ้นี่มาแต่ไกลเลยครับสิบหกแต้มสุดท้ายฮะจะเหลือเท่าไหร่ครับมาลองดูกันฮะตอนนี้ Lee Sin กลับมาเกิดใหม่ฮะมาแทงแต่ไม่มี damage เท่าไหร่ครับเฮ้ยเรายังมีดาเว่นอยู่ฮะดาเว่นไหวหรือเปล่าครับสามดาวกับหนึ่งดาวแล้วก็ตายกลับมาเกิดใหม่ฮะดาเว่นถ้าดาเว่นสองดาวมีลุ้นนะฮะแต่ไม่สองครับอืม อีกตัวหนึ่งและก็สองจนได้ครับช้าไปนิดนึงโอเคครับดาเว่นสองดาวสักทีฮะส่วนเคลครับไม่มีวี่แววเลยนะฮะอ่ะรอบนี้ฮะผมลงเวลดีกว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะหาวอลลีแบร์นะฮะเอามา stun ครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยเอาเคนเดนมา stun ก่อนแล้วกันนะฮะ ลองดูฮะการเปครั้งนี้จะมีผลให้เคนเนนได้ stun หรือไม่ครับรอบนี้ฮะเจอกับผู้พิทักษ์ครับสามดาวก็มีถึงสองตัวเดน่าโดดไปก็ไม่ตันครับเหมือนว่าฝั่งเขาเนี่ยจะมีแบนชีคอฮะกัน skill ได้และฝั่งเราครับยาโซฮะยังไม่ตายฮะมีรัติการขั้นสามฮะฟันทีสับฟันทีสับก็คุ้มเลยนะฮะ โอเคเราได้นักสู้มาอีกตัวหนึ่งถ้าจะหยิบเป็นโบลิแบร์ฮะมาตรงนี้พอดีครับจัดไปเลยนะฮะโบลิแบร์มาตันแล้วเดี๋ยวนักสู้ให้ใครก็ได้สักคนหนึ่งนะฮะให้ดาเวนก็ได้ดาเวนนี่ชอบอยู่เป็นตัวท้ายๆครับเอามาเพิ่ม เอช พี สักนิดนึง อ่ะมาเป็นการเลยนะฮะแล้วก็ทีโม่ถ้าหยิบมาเนี่ยคือแตกเลยนะฮะทีโม่ <laughs> ในไลน์นี่หยิบมาแบบงงๆไม่ได้ดู เอช พี ฮะอ่ะเอ่อนักสู้ให้ไลเว่นก็ได้ครับแต่อยากให้เป็นดราเว่นดีกว่าเพราะดูดูแล้วเนี่ยเคลไม่มาแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะเอาการ์เดียนเจลฮะให้ไลเว่นแทนนะครับเป็นทีมกองทหารสายตายเกิดนะครับคือตายเกิดเรามีทั้งสามอันอ่ะโคตรเยอะเลยฮะถึงแม้ว่า Lee Sin จะไม่ใช่กองทหารแต่ก็เป็นตัวแท้งกันนะยืนได้นานๆหน่อยฮะอ่ะรอบนี้ฮะแอสซินวางตรงนะครับโดดไปโดนแน่นอนแต่ไม่ถึงคาลิสตาฮะสงสัยต้องวางให้แบบว่าชิดมุมเลยนะครับแล้วฝั่งเขามีเป็นแบนชีคอฮะกัน skill ได้ทีหนึ่งครับตอนนี้ฮะไดอาน่า skill ไปตันแนวหลังได้อยู่จาโซฮะไปเก็บตัวคาลิซ่าฝั่งเขาได้แล้วฮะเหลือแค่ไอเลียตัวสุดท้ายครับเรียบร้อย ยังไม่จบ โอเคครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะเคลเพิ่งจะมาโอ้โหดูดีครับเคลมาโคตรช้าถ้ามัวแต่เก็บ item ไว้รอเคลนี่คือแตกไปแล้วนะฮะ อุ้ยวอลลีแบกตัวหนึ่งครับเคลอีกตัวหนึ่งเออไลเว่นขายไปแล้วก็เดี๋ยวมาจัดตำแหน่งกันใหม่อยากจะไปสุ่มต่อนะแต่ พยายามดูอยู่ฮะว่าเขาจะโยกตำแหน่งนี้ไปอีกฝั่งหรือเปล่าฮะถ้าโยกไปนี่คือผม fail เลยนะฮะเพราะว่า assassin ค่อนข้างสำคัญครับคาลิสตาจะตีฟรีฮะและก็ไม่ได้โยกครับโอเคสุดท้ายวอลลีแบร์กับเคลไม่มีใครสองดาวนะเพราะว่าไม่ได้สุ่มต่อ <laughs> มัวแต่ระแวงเรื่องจัดตำแหน่งครับอ่ะมาลองดูฮะแดน่า stun ไปครับ คาลิสตายังคงฟรีอยู่ฮะมีผลของแบนชีคอฮะแล้ววอลลีแบร์ไม่ได้ตันครับตายไปซะก่อนฮะตอนนี้ยาสุโอะของเราไม่น่าไหวเลยครับแตกไปฮะ Lee Sin กลับมาเกิดใหม่ด้วย เอช พี เต็มครับทำให้ด้านหลังอย่างดราเวนอย่างอัฟริออสฮะได้ตีฟรีและก็เรียบร้อยครับเกือบแพ้โอ้โห Lee Sin ครับกลับมาเกิดใหม่พลิกเกมฮะเพราะว่ามี เอช พี เต็มด้วยฮะด้วย Guardian Angel แบบแสงครับคือถ้าเกิดมา เอช พี ไม่เต็มเนี่ยดาเว่นไม่ได้ตีฟรีนะฮะอาฟิลิออสนี่ก็น่าจะตายไปเหมือนกันนะฮะโอ้โหก็ถือว่าคุ้มมากๆครับถึงแม้ว่า Lee Sin เนี่ยจะใส่เป็น Dragon Claw ฮะแล้วฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นเวท <laughs> ก็เลยตายง่ายไปนิดนึงฮะสำหรับ Lee Sin ที่กลับมาเกิดใหม่ด้วยสามดาวมันไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้นะแต่ก็โอเคครับต้องบอกเลยว่าผมลนๆเละๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะยาสุโอะฮะตอนแรกใส่ item แบบลนอ่ะมันแพ้มาเยอะแล้วครับแล้วเวลาก็บีบก็เลยจัดจัดไปแบบไม่ทันได้คิดอะไรมากมายฮะตอนนั้นคิดแค่ว่าจะต้องทำ Guardian Angel ไว้ให้เคลนะครับซึ่งเคลยังไม่มาผมก็ทำ Guardian Angel เลยนะครับแล้วก็ไปใส่ให้ยาสุโอะโป๊ะเชะไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ